กกตแย้มว่า หนึ่งถึงสอง วันนี้มีข่าวใหญ่ครับอาจจะไปกระทบกับพรรคพร้อมกับมีการเปิดศูนย์ป้องกันข่าวปลอมขอให้มั่นใจกกตไม่ทุจริตนะครับเรื่องนี้เป็นอย่างไรคลิปนี้มีรายงานนะครับในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็น่าจะมีข่าวเท็จเกิดขึ้นเช่นเดียวกันกับปี หกสิบสอง ตามที่กกตได้มีการชี้แจงกับทางสื่อมวลชนเพราะว่ายังมีกลุ่มคนที่ไม่หวังให้การเลือกตั้งนั้นเป็นไปด้วยความราบรื่นฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ขณะนี้ก็มีข่าวที่ไม่เป็นความจริงเนี่ยเผยแพร่ในโซเชียลจำนวนมากซึ่งกกตจะแจ้งไปที่ต้นทางให้มีการแก้ไขนะครับอย่างไรก็ตามแล้วการเลือกตั้งครั้งนี้คาดว่าจะมีการทำข่าวปลอมเกิดขึ้นไม่มากนักเพราะว่าเนื่องจากว่ากกตก็จะตั้งกำแพงไว้ว่าข่าวเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นน้อยที่สุดหรือว่าเกิดขึ้นก็จะดำเนินคดีหากว่าผู้ให้ข่าวนั้นเป็นผู้ไม่ประสงค์ดีกับการทำงานของกกตนะครับแต่ทางนี้กกตก็จะดำเนินคดีกับข่าวที่เป็นต้นตอหรือว่าเป็นข่าวสำคัญแล้วก็ส่งผลให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและก็เที่ยงธรรมเท่านั้นจะไม่ดำเนินคดีกับข่าวเล็กน้อยแต่ว่าจะมีเพียงตักเตือนนะครับกกตก็ยังกล่าวชี้แจงบางข่าวที่เกิดขึ้นว่าเรื่องแรกก็คือการยุบพรรคติดเทอร์โบคือกกตเนี่ยนะได้มีการออกระเบียบตามที่กฎหมายให้ทำแต่ว่าสื่อมวลชนได้มีการตั้งชื่อแบบนั้นจึงอยากทำความเข้าใจว่าอำนาจของเลขาธิการกกตสามารถทำเรื่องให้รวดเร็วได้แต่ไม่มีกำหนดเวลาการสืบสวนไต่สวนเพื่อเปิดโอกาสให้พรรคที่ถูกกล่าวหาเนี่ยยื่นพยานหลักฐานและก็ให้ถ้อยคำกับกกตและต่อสู้อย่างเต็มที่นะครับส่วนข่าวเรื่องการแบ่งเขตขอยืนยันว่าไม่มีการแบ่งเขตตามใจซึ่งศาลปกครองสูงสุดตัดสินทั้งห้าคดีว่ากกตออกระเบียบโดยชอบทำตามกฎหมายถูกต้องแล้วกกตก็จะต้องจัดทำโดยภาพรวมเพื่อบรรลุหลักเกณฑ์ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้การทำงานของกกตถูกต้องตามระเบียบและกฎหมายนี่คือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของกกตทำการชี้แจงนะครับส่วนกรณีข่าวเรื่องบัตรเลือกตั้งกกตไม่ได้เป็นผู้กำหนดแต่ว่าอยู่ในข้อกฎหมายทุกอย่างพร้อมยกคำพูดของนักวิชาการท่านหนึ่งกล่าวว่าถ้าพรรคการเมืองไม่สามารถทำให้ประชาชนจำหมายเลขของพรรคท่านได้แล้วจะเอาปัญญาที่ไหนมาบริหารประเทศ ส่วนการพิมพ์บัตรเกินในข่าวบอกว่าเกินไปเจ็ดล้านใบแต่ความจริงเราพิมพ์เกินเพียง สี่ถึงห้า ล้านใบเพราะการพิมพ์บัตรต้องพิมพ์เป็นเล่มเล่มละยี่สิบใบซึ่งแต่ละหน่วยต้องสำรองหน่วยละหนึ่งเล่มนะครับซึ่งก็เป็นการสำรองเผื่อไว้สำหรับกปน.แล้วก็ผู้รักษาความสงบอาจจะใช้สิทธิ์ที่หน่วยนั้นนอกจากนี้ก็ยังมีการสำรองไว้เผื่อเกิดความผิดพลาดในการพิมพ์นะฮะ เช่นบางเล่มเนี่ยมีสิบแปดใบไม่ครบยี่สิบใบปัญหาสำคัญที่น่าจะคิดมากกว่าคือว่าเราจะไม่มีการทุจริตทันทีที่นับคะแนนเสร็จจะรู้ทันทีว่าบัตรใช้ไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ป้องกันการผิดพลาดเกิดขึ้นได้แต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าการทุจริตแล้วขอมั่นใจว่ากกตไม่มีการทุจริต แล้วบอกมีการให้สัญญาด้วยนะฮะคำมั่นเรื่องใดที่ว่าไม่ถูกต้องจะแจ้งให้ทราบทันทีพร้อมกับย้ำว่าตลอดสี่ปีทำงานไม่เคยมีประวัติที่ไม่สุจริตหรือว่าไม่เที่ยงธรรมนะนี่เป็นการแถลงข่าวของกกตนะครับและบอกว่าต้องยอมรับว่าบางเรื่องนี้มีความอ่อนไหวมากแต่ก็อดทนพยายามอย่างยิ่งที่จะไม่ให้เป็นคดีบางเรื่องด่าเราว่าเราด้วยคำหยาบคายแต่เราก็มีมติไม่ดำเนินคดีเราจะอดทนและขอให้ช่องทางการสื่อสารขององค์กรชี้แจงนี่คือคำชี้แจงของกกตนะครับ